สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกันย์กันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ พระราชาถือดาบหรือว่า King of Swords เข้ามาเห็นภาพของคำทำนายว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถือดาบในมือได้เหมือนกับเขาเจ็บนะครับไม่พอใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาโฟกัสมาที่ชาวราศีกันย์ว่าคุณไม่ได้ให้เขาทำร้าย คุณไม่ให้เขาทำร้ายเขาไม่คุณไม่ทนต่อความเจ็บปวดความเสียใจกับสิ่งที่เขาทำอีกต่อไปแล้วอะ ฉันพระราชาถือดาบทำนายได้ว่าความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยเหมือนมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเจ็บปวดทุกข์ทนนะครับกับสิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณไป กับสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณไปเพราะเขาคิดว่าคุณจะมองเขาเป็นพระราชา เขาคิดว่าเขาอยู่เหนือคุณนะเขาเลยคิดว่าเขาสามารถทำอะไรคุณก็ได้ แต่พอเขาเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ย The Hermit หายไปนิ่งไปเงียบไป เริ่มขาดการติดต่อเริ่มเดินออกไปไกลกับเขามากขึ้นเท่าไหร่ เขาเริ่มมีไพ่ของการเป็น The Hermit เริ่มกลับมาคิดทบทวน เริ่มกลับมาโดดเดี่ยว เริ่มกลับมารู้สึกถึงมองหาแสงสว่างมองหาเพชรแท้ มองหาความรักแท้นี่แหละนะครับ ให้กับชาวราศีกันย์ ผมเลยนะว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังเจ็บปวดและนึกถึงสิ่งดีๆนึกถึงความรักดีๆนึกถึงคุณค่าของความรักที่มีต่อกัน แต่เขาทำร้ายคุณไปแต่เขาเผลอพลาดทำร้ายคุณไปด้วยการที่ไม่ได้คิด โดยการที่ใช้อารมณ์บ้างแหละ โดยการทำร้ายจิตใจบ้างแหละ โดยการที่ตัดเราไปง่ายๆทิ้งเราไปง่ายๆนอกใจเดินออกไปจากเราบ้างแหละฉัน The Hermit กับไพ่ของการที่เป็น King of Swords ใบนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเลยทำนายว่าชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม มีใครสักคนหนึ่งคือคนรักที่เคยเลิกลาหรือจากไปหรือเคยทำร้ายคุณไปหรือห่างกันไปนั่นแหละกลับมาคิดทบทวนกลับมารู้สึกถึงความรักคุณค่า ตอนที่คุณไปไกลแล้ว และกลับมาเจ็บปวดกลับมาไม่พอใจ กลับมาโกรธนะครับ กลับมาเห็นกลับมาเจ็บปวดกลับมารู้สึกแบบนี้นะครับเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ย หนึ่งดาบ ตัดทุกข์ตัดปัญหา ตัดเขาได้แล้วนะครับ ตัดเวรตัดกรรมตัดสิ่งต่างๆออกมาได้อย่างมีความสุข ชั้น Eight of Swords จะเห็นภาพของนกโบยบินนะครับ ชาวราศีกันย์ท่านจะมีความสุข ไปไกล มีความสุข มีความเจริญอยู่เหนือท้องฟ้านะครับ มีอิสระในชีวิต พอคุณไม่มีเขาชีวิตของคุณดีกว่าเดิม มันเลยทำให้เขาเจ็บทุกข์นะครับ มีการไม่พอใจ มีการโกรธนะครับ เขาเห็นว่าคุณกำลังมีความสุข เขาเห็นว่าคุณตัดเขาได้ เขาเห็นว่าคุณอยู่ดีมีความสุข หลายคนมีนกอินทรีสองตัว ไปเจอความรักใหม่ นะครับ ไปเจอความรักใหม่ ไปเจอสิ่งใหม่ๆ ไปเจอสิ่งดีในชีวิตเริ่มดีขึ้น ชีวิตเริ่มมีการโบยบินไปไกลขึ้น ชีวิตเริ่มมีความสุขมากขึ้น เขาเห็นคุณดี มีความสุข เขาก็ทุกข์ เขาก็เจ็บ เขาก็กลับมานึกถึงความรัก กลับมาถึงถึงความสวยงามนึกถึงสิ่งดีที่เคยมีต่อกันนะ ไพ่ใบต่อมาครับ เป็นไพ่ของราชินีถือถ้วยหรือ Queen of Cup ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ช่วงนี้ว่าเหมือนกับคุณใส่ชุดสีน้ำเงินแล้วเห็นไหมหยิบจับอะไรก็มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ก็เลยตอบว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านจะมีการที่ได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้รับความรัก การได้รับรู้สึกตัวเองว่าตัวเองมีคุณค่ามีเงินมีทอง มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ก็เลยทำนายว่าปัญหาอุปสรรคที่ชาวราศีกันย์เจอเนี่ยครับ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวเลวร้าย หรือเรื่องราวที่มันทำให้คุณทุกข์ทนลำบาก ปัญหาเรื่องการงานการเงินหรือคนไม่ดีทำร้ายคุณอยู่ หรือคนรักที่เคยเลิกราหรือจากไป Eight of Swords The Hermit และ Queen of Cup ทุกอย่างที่คุณเจอมันจะผ่านพ้นไป ด้วยความสุขด้วยความบริบูรณ์ด้วยความรู้สึกที่ได้รับตัวเองกลับคืนมาได้รับคุณค่ากลับคืนมา ได้รับเงินได้รับทอง ได้รับสิ่งดีๆคืนมาสู่ชีวิต ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงขอโทษครับวันที่สิบห้าถึงสามสิบพฤษภาคมเนี่ยจนถึงปีสองพันสิบแปดปีนี้ทุกอย่างที่คุณเจอหรือความทุกข์ทรมานที่คุณเจอมานานปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอ มันจะผ่านพ้นไปและมีความสุขมากกว่าเดิม คุณได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมา ส่วนคนรักที่ทำร้ายคุณไปหรือเลิกลาคุณไปพอมันจบปัญหาไปแล้วเนี่ยพอเขาเสียคุณไปพอคุณเริ่มอยู่ได้แล้วเนี่ยเดินออกมามีความสุขมีสิ่งดีๆในชีวิต Queen of Cup เห็นใบหน้าของผู้หญิงที่มีแสงสว่างอยู่ที่หน้าตัวเองอ่ะเขาเริ่มกลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าไม่น่าเลย น่าจะรักษาคุณเอาไว้ กลับมารู้สึกถึงความรักดูดีขึ้น กลับมารักคุณกลับมารู้สึกหวงแหนคุณ แต่เวลาเขาทำร้ายคุณไปเนี่ยกลับไม่คิดที่จะเห็นความรู้สึกของเรา กลับไม่นึกถึงความรักสิ่งดีๆหรือหัวใจของเราบ้างเลย ผมแนะนำว่าความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านจะเลือกที่จะ Queen of Cup เปิดโอกาสให้กับคนที่เป็น Hierophant ครับ เปิดโอกาสให้กับความถูกต้อง ความจริงใจ ความรักที่มีความสุขกายสบายใจความสุขสงบ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ว่ามี The Hermit เข้ามาครับ ใครก็ตามที่โสดอยู่มีโอกาสพบเจอความรักจากทางไกลที่ ตามหากันจนเจอ ตามหาเพชรแท้ ตามหารักแท้จนเจอ จากที่เคยเจ็บ เคยทุกข์ทรมาน เคยโดดเดี่ยว เคยเหงา เคยถูกทิ้งขว้าง Hierophant มีโอกาสพบเจอพรหมลิขิต มีโอกาสพบเจอความรัก บุพเพสันนิวาสที่ตามหากันจนเจอ และ The Hierophant ใบนี้หมายความว่าความรักที่มันมีความเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน ความสัญญา นะครับ เคยผูกจิตผูกใจ เคยผูกดวงกันมาก่อน เคยผูกรักกันมาก่อน เคยผูกพันกันมาก่อนอดีตชาติ ทำให้ชาวราศีกันย์มีโอกาสพบเจอความรักที่สุขสมหวัง ความรักที่แสนดีนะครับ สุขสมใจ เหมาะสมสำหรับคุณเห็นคุณค่าคุณ มีโอกาสถึงขั้น สร้างอนาคต สร้างชีวิต มองถึงโอกาสดีๆในชีวิตถึงขั้นแต่งงาน สร้างครอบครัว หรือใครที่มีความรักที่อยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสแต่งงาน สร้างครอบครัวเช่นกันนะ และทำกิจกรรมดีร่วมกับคนรักผ่านปัญหาไปด้วยกัน มันจะคัดแต่เหลือแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ ความรักแท้จริงใจอยู่กับเรา ช่างชีวิตของชาวราศีกันย์ผมทำนายแบบนี้แล้วกันว่าปัญหาและสิ่งที่คุณเจอหรือสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย คุณจะได้รับสมหวังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้คุณหรือโชคชะตาดวงชะตาคุณเนี่ยมันจะส่งเสริมดวงมันจะนำพามาให้กับคุณจนคุณสำเร็จ จนคุณสมหวังจนคุณได้ดีนั่นแหละ และไพ่ไปต่อมาครับ ขึ้นมาว่าสิบไม้เท้า เวลาชาวราศีกันย์หลายท่านเริ่มดีขึ้นเริ่มมีชีวิตที่มีความสุขเริ่มมีการงานการเงินที่ดีเนี่ยเขาเห็นคุณได้ดีมีความสุขเขาเห็นว่าคุณดีมีอิสระเจอสิ่งดีๆมีสิ่งดีในชีวิต สิบไม้เท้าเขาก็พยายามกลับมาทุกข์เขาก็มีพยายามกลับมาตามหากลับพยายามจะมาแบบร้อนรนเขาเห็นคุณไม่สนใจเขาเห็นคุณได้ดีมีความสุขเขาก็เจ็บนะเขาก็อิจฉาริษยานะ ชั้นพลังงานของไพ่ King of Swords กับสิบไม้เท้าหมายความว่าคนรักที่เลิกลาหรือจากไปของชาวราศีกันย์เนี่ยมีการกลับมาเจ็บปวดกลับมาทุกข์นะครับกลับมาโมโหกลับมาไม่พอใจนะครับที่เห็นคุณได้ดีมีความสุขที่เห็นว่าคุณไม่มีเขาเนี่ยคุณดีกว่าเดิมคุณก็อยู่ได้นะแต่เวลาเขาทำร้ายคุณไปนะครับหรือว่าเขาทำปัญหากับคุณไปเนี่ยเขากลับไม่ยอมคิดที่จะแก้แต่มักจะกลับมาเจ็บปวดกลับมาแก้แค้นกลับมาเหน็ดเหนื่อยกลับมาแบบพยายามจะกลับมาหาคุณเนี่ย ตอนที่คุณเดินออกมาไกลแล้วตอนที่คุณไปไกลแล้วตอนที่คุณมีชีวิตที่มีอนาคตสดใสแล้วก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีกันย์เนี่ยคนรักจะมีการกลับมาแบบนี้แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะให้อภัยเรื่องจะดีกับเขาเรื่องจะรักเขาเชื่อใจเขาอยู่หรือเปล่านะครับ ไพ่ใบต่อมาครับมาดูที่ไพ่ของสามใบนี้แล้วก็ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤษภาคมกันแต่ถ้าคนที่เลิกรากันไปแล้วเขาคิดได้เนี่ยอาจจะมีการสิบไม้เท้ากับ King of Swords ก่อนนะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านปัญหาไปด้วยการแก้ปัญหาให้มันเร็วกว่านี้สำหรับคนที่แบบมีปัญหากันหรือเลิกรากันไปหรือนอกใจกันไปทำร้ายกันไปเนี่ยแก้ปัญหาซะตัดสิ่งหยุดทำร้ายกันซะแก้ไขสิ่งที่เคยทำร้ายกันหรือเจ็บปวดตอนที่ยังทันไม่ใช่ทำร้ายกันไปแล้วนะครับค่อยกลับมาทำดีทีหลังมันไม่ทันหรอกนะครับอย่าเป็นคนดีนาทีสุดท้ายไพ่ใบต่อมาก็ทำนายว่าไพ่ของ The World ครับมีโอกาสมีความรู้สึกที่ชาวราศีกันย์หลายท่านมีโอกาสประสบความรู้สึกที่สมหวังคำทำนายเนี่ยมีโอกาสสมหวังตามคำทำนายสมหวังตามคำดวงชะตาที่คุณอยากจะสมหวังตามพรน่ะเพราะ The World หมายความว่าขอน้อมรับคำทำนายผมจะพิมพ์ว่าขออวยพรนะมันคือสิ่งที่ชาวราศีกันย์หลายท่านมีโอกาสได้เริ่มต้นมีความสุขสำเร็จในชีวิตหลุดพ้นผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นความทุกข์ปัญหาและความเจ็บปวดและความทุกข์ใจที่คุณเจอจะผ่านพ้นไปและดีกว่าเดิมมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่มีโอกาสเริ่มงานใหม่ นะครับชีวิตมีการเงินการงานดีขึ้นชีวิตของคุณมีความสุขความราบรื่นความเจริญมากขึ้น นะครับส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปมีไพ่ของพลังงานของ The World คือการกลับมาขอโทษกลับมาให้อภัยอยู่ที่ว่าคุณจะเริ่มต้นกันใหม่ไหมนับหนึ่งไปด้วยกันอีกหรือเปล่าจะเริ่มต้นให้สิ่งดีต่อกันไหมหรือจะทำร้ายกันจนไม่เหลืออะไรจนชาวราศีกันย์ออกมาได้แล้วแหละ และ The World ที่นี่หมายความว่าการพบเจอความรักจากทางไกลทางออนไลน์ทางต่างชาติต่างประเทศเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าการงานนะครับที่ The World หมายความว่าดวงชะตามันเหมือนกับพรหมลิขิตบนโลกใบนี้นำพาให้คุณสองคนมาพบเจอกันจนหากันจนเจออะแล้วมันมีชีวิตที่เหมือนกับ The World คือการเกิดใหม่มีบุตรแต่งงานสร้างอนาคตสร้างชีวิตวางแผนข้อสร้างครอบครัววางแผนทำสิ่งดีด้วยกันน่ะนะครับ และไพ่หกถ้วยเห็นไหมมันคือดวงชะตาที่มาบรรจบกันหากันจนเจอ Sun Six of Cups หมายความว่าการพบเจอรักแรกพบ การพบเจอความรักเยาว์วัย การพบเจอ Puppy Love First Love อีกครั้งหนึ่งนะครับ การพบเจอความรักที่เหมือนเราเคยรู้จักกัน คู่แท้รักแท้นะครับ สร้างครอบครัวมีความสุขร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับ คือสิ่งดีๆที่คุณจะได้พบเจอครับ การย้ายมิตรที่ดี ความรักที่เหมือนกับเห็นไหมโอบกอดเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแท้เต็มเปี่ยมไปด้วยพรหมลิขิตเต็มเปี่ยมไปด้วยบุพเพสันนิวาสส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยหกถ้วยเข้ามากับไพ่ The World คือการกลับมาเป็นบุพเพกลับมาทำรัก กลับมาเป็นความรักที่เขาเรียกว่าอะไรพรหมลิขิตกันอะอย่าทำร้ายพรหมลิขิตอย่าทำร้ายรักแท้อย่าทำร้ายบุพเพสันนิวาสนี้ไปเพราะถ้าเกิดมันเสียกันไปแล้วเนี่ย หกถ้วยมันจะยากที่จะกลับมานะ ฉันใครเลิกลาคนรักไปถ้าพร้อมจะให้อภัยหรือจะกลับมาคืนดีกันเนี่ย แค่ส่งคลิปนี้แค่กลับมาทำดี แค่กลับมาคืนดีแค่กลับมารักกันแค่เนี้ยสู้และผ่านปัญหาที่มันเลวร้ายเคยทำผิดทำพลาดอะไรกันไปแล้วแต่นะ หยุดซะแก้ไขซะเปลี่ยนมาทำรักเปลี่ยนมาทำดีเปลี่ยนมามอบสิ่งดีให้แก่กันที่เคยรักกันเนี่ยมันดีกว่าเยอะนะครับความรักเนี่ยมันดีกว่าความแค้นมันดีกว่าความโกรธมันดีกว่าความเจ็บความเสียใจอยู่แล้วฉะนั้นพลังงานของหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันเป็นพลังงานของคนรักของชาวราศีกันย์ที่พอเขาเห็นว่าคุณอยู่ดีมีความสุขมีชีวิตที่ดีอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะครับพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตการงานการเงินชีวิตดีขึ้นอยู่ที่ของเราได้แล้วเนี่ย เขาเห็นคุณไม่สนใจเขาเห็นคุณดีมีความสุขมีชีวิตที่ดี กว่าเดิม ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้เขาก็เจ็บเขาก็ทุกข์เขาก็โกรธแค้นนะแต่เห็นไหมครับเปลี่ยนจากความโกรธแค้นเนี่ยเป็นอะไรผมแจ้งไปแล้วเปลี่ยนเป็นความรักดีกว่าพลังงานของไพ่ไปต่อมาก็ทำนายว่า Five of Pentacles หยุดตามหาอะไรที่มันเหมือนกับเหน็ดเหนื่อยหยุดตามหาที่ต้องไปนั่งขอร้องกลับคืนมาหยุดตามอะไรที่มันเหมือนกับต้องมานั่งพยายามจนตัวเองเหมือนกับขอทานเหมือนกับคนที่ไม่มีค่า หยุดทำสิ่งที่มันไร้ค่าได้แล้ว ฉัน Five of Pentacles คือจากนี้ไปคือโฟกัสเอาเงินเอาทองชีวิตของเรากลับคืนมาเอาความรักของเรากลับคืนมาเอาความเจ็บปวดเสียใจและสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทเนี่ยกลับคืนมาเพื่อตัวเองบ้าง ฉัน Five of Pentacles หมายความว่าสิ่งเหล่านี้มันคือการแนะนำชาวราศีกันย์ครับว่าถ้าเคยเจ็บเคยตามเคยทำแล้วไม่ได้อะไร อย่าไปร้องขอสิ่งเหล่านั้นนะครับเพราะความรักแท้คู่แท้พรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสเนี่ยสิ่งดีๆที่เหมาะสมกับคุณเนี่ยมันจะไม่ต้องพูดหรือไม่ต้องร้องขอมันจะเข้ามาหาคุณเอง แต่ถ้าเกิดคุณได้รับแล้วเนี่ยอย่าไปเหนื่อยกับความเจ็บกับความทุกข์นะครับปัญหาที่คุณเจออยู่การเงินการงานเดี๋ยวมันจะมีความสุขเดี๋ยวมันจะค่อยผ่านปัญหาไปได้ขอเพียงให้คุณสู้เอาไว้ขอเพียงให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในการกระทำเห็นคุณค่าตัวเองเอาไว้ ชั้นห้าเหรียญ สู้เอาไว้นะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับอย่าเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องแบบล้มเหลวไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้เลยนะแต่ค่อยๆลุกค่อยๆทำทีละนิดนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย เพราะหนึ่งถ้วยใบสุดท้ายครับความสำเร็จสิ่งที่ดีการเฉลิมฉลองรอคอยคุณอยู่ ก็เลยทำนายว่าบทสรุปความรักของชาวราศีกันย์และดวงชะตาของชาวราศีกันย์เนี่ยคือการที่เหมือนกับมีโอกาสที่สุขสมบูรณ์มีโอกาสสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้อะไรที่คุณเจ็บอะไรที่คุณทุกข์เนี่ย มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่สิ่งเหล่านั้นมันจะมีการที่มีความสุขราบรื่นในชีวิตเข้ามาจากนี้ไปจนนิรันดร์เลยนะ อย่างน้อยปัญหามันมีเข้ามาอยู่แล้วแหละแต่มันเข้ามาได้แค่แป๊บหนึ่งมันก็ไปแล้วความเจ็บความเสียใจที่คุณถูกทิ้งถูกทำร้ายเนี่ยนะครับถ้าเขาทำร้ายคุณไม่เลิก คุณก็จะอยากหลุดพ้นมีความสุข เขาก็ทำร้ายคุณไม่ได้แล้วนะ อย่างน้อยมันก็จะมีดีกว่าเดิมนะ มันคือมองแง่ดีเลยนะ ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกันย์หลายท่านว่า Survivor ครับ ถ้าเกิดแฮนเซลไม่คู่กับเกเทลอะเราไม่ใช่คู่รัก เราไม่ใช่ความรักแท้ เราไม่ใช่ครอบครัวกันน่ะ เราก็จงสู้เพื่อตามหาคนอีกคนหนึ่งที่ตามสู้เพื่อกันและการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจริงๆ รักแท้จริงๆ ครอบครัวจริงๆดีกว่าครับ ฉันจงสู้เพื่อความรักแท้ จงสู้เพื่อสิ่งดีๆสวยงามให้กับตัวเราเองและสู้เพื่อตัวเองด้วยนะ แต่อย่าไปสู้กับคนที่มันไม่ใช่เป็นคนรัก ไม่ใช่เป็นคู่แท้ ไม่ใช่เป็นสิ่งดีๆในชีวิตอะนะครับ สู้ก็สู้ให้ถูกคน เจ็บก็เจ็บให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เจ็บ ถ้าเจ็บแล้วเสียใจแล้วสู้แล้ว ถูกทำร้าย คนรักทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าไปสนใจเลย เราสู้เพื่อตัวเองนะกัน จากนี้ไปครับ ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ และไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าคุณจะผ่าน Survivor คือการผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคในชีวิตไปได้นะ ไพ่ใบนี้ทำนายให้แบบนั้นด้วย ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ